อะ ไปไม่ได้ ท้ายก็ สุดท้ายเดี๋ยวมันก็เลิกกัน มันก็หาคนที่พฤติกรรมพอไปกันได้กับเรา ความคิดความอ่านพอไปกันได้กับเรา ถ้าหาไม่ได้ก็ ยังไม่ต้องรีบค่ะ โดนทำร้ายร่างกายเลิกเลยไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ค่ะเราไม่ได้ถูกเลี้ยงดูมาเพื่อวันหนึ่งเราจะให้คนอื่นมาทำร้ายร่างกายเรา ไม่ได้ค่ะ เข้าใจนะ เราไม่ได้ถูกเลี้ยงดูมาทนุถนอมมาเพื่อ ให้คนอื่นมาทำร้ายร่างกายเราไม่ได้ถ้าคนรักเราจะไม่ทำร้ายร่างกายเราถ้าเมื่อไหร่มันทำร้ายร่างกายเราแสดงว่ามันไม่ได้รักเรามันรักตัวมันเอง หรือมันรักผลประโยชน์บางอย่างในเราเช่นมันมีเราแล้วมันสุขสบายมากขึ้น มันมีคนช่วยหาเงินมันมีคนช่วยหาเงินมันมีคนช่วยหาข้าวให้กินมีคนมาช่วยแชร์ค่าห้องค่าหอ เราต้องตื่นแล้วเราต้องมองให้เห็นว่าที่เราไปคิดว่ามันรักเราอ่ะมันรักที่ตรงไหนรักที่ผลประโยชน์หรือเปล่า บางคนมันรักที่ผลประโยชน์เราไง มีเราแล้วชีวิตมันก็ง่ายขึ้นมีคนให้คอยไถเงินทุกวัน มีคนที่คอยไถเงินทุกวัน มันไม่ต้องทำอะไรเลยเราทำงานเหนื่อยกลับมาต้องหาข้าวหาปลาให้มันกินอีก ซักผ้าให้มันอีกดูแลมันทุกอย่างเนี่ยอันเนี้ยไม่ได้ ถ้าเป็นคู่กันก็ต้องช่วยกันแบ่งหน้าที่กัน แบ่งหน้าที่กันเช่นเราทำงานบ้านให้มันหาข้าวให้มันก็จริงนะแต่มันก็ทำงานมันมีเงินมันก็ให้เราค่ากับข้าวมันช่วยออก ค่าน้ำค่าไฟมันช่วยออก เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยก็ คบหากันได้ แต่ถ้าไม่ช่วยก็ไม่ได้ ไม่ได้ค่ะ เราเริ่มสนใจทางธรรม แต่แฟนไม่อินเลยเรื่องของมันค่ะ เรื่องของมันไม่อินก็เรื่องของมันเราไม่ต้องไปสนใจมันค่ะ เราอินก็เรื่องของเรา เพียงแค่ว่าอย่าให้มันไปกระทบกันแล้วกัน เรื่องเงินก็ช่วยเหลือบางครั้งจนรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยคิดถึงชั่วโมงที่ต้องหาเงินก่อนที่จะมาคุยเลิกเถอะหล่อนก็ต้องตื่นก่อนเถอะ หล่อนต้องตื่นหล่อนไม่ต้องมาถามฉันหรอกฉันว่าลึกๆหล่อนก็รู้ว่าหล่อนควรต้องจัดการยังไง ถ้าหล่อนเปลี่ยนผู้ชายไม่ได้หล่อนก็ต้องเปลี่ยนตัวเองค่ะ ถ้าหล่อนเปลี่ยนผู้ชายไม่ได้หล่อนก็ต้องเปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนตัวเองด้วยการอะไรก็ ถ้ามันยังอยู่ในแค่ขั้นแค่ว่ายังเพิ่งเป็นแฟนกันยังไม่ได้แต่งงานยังไม่ได้มีครอบครัวหรือว่ายังไม่ได้มีลูกอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังเลิกได้ก็เลิกไป เลิกไปค่ะ ไปหาใหม่สิเยอะแยะมากมาย จะไปทนอยู่ทำไมล่ะกับความรักที่มันไม่ใช่มันเหนื่อย อะไรที่มันไม่ใช่มันเหนื่อย มันเหนื่อย คุณจะไปเหนื่อยทำไมอ่ะ ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ มันไปด้วยกันไม่ได้มันก็ต้องไปด้วยกันไม่ได้ เหนื่อย ไปหาที่ไหนแม่หายากหายากก็ไม่ต้องหาค่ะ มันไม่ต้องหาหรอก มันหายากเพราะเราไม่ได้อยู่ในจุดที่เราแบบ ยังไงอ่ะจะใช้คำว่าไงอ่ะ เราเลิศไม่พอไงก็หล่อนเลิศไม่พออ่ะ ก็หล่อนเลิศไม่พออ่ะ หล่อนลองเลิศพอสิเดี๋ยวก็หาไม่ยากหรอก ผู้หญิงลองดูแลตัวเองให้มันสวยๆสิ ทำไมมันจะหาไม่ได้ล่ะ ดูแลตัวเองให้มันสวยๆสิหล่อนดูแลให้มันสวยๆไปสิ กลับมาดูแลตัวเองสิ ผู้หญิงสวยทำไมผู้ชายจะไม่อยากได้วะ ผู้หญิงสวยทำไมผู้ชายมันจะไม่อยากได้ <laughs> กลับมาดูแลตัวเองค่ะรักตัวเองค่ะกลับมาดูแลตัวเองรักตัวเองค่ะ ทำไมจะไม่มีคนอยากได้ กลับมาดูแลตัวเราให้ดีขึ้น สวยขึ้นสะอาดสะอ้าน มีเซ็กเอฟเพียว ทำไมผู้ชายมันจะไม่อยากได้ เป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวย เป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวยค่ะถ้าไม่สวยก็ต้องรวย ถ้าไม่สวยก็ต้องรวยหล่อนต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งให้มันดึงดูดคนที่เป็นเพศตรงข้ามหล่อนน่ะ ถ้าไม่สวยก็ต้องรวย รวยแล้วเดี๋ยวก็สวย เชื่อนะคะ เชื่อค่ะ ถ้าไม่สวยก็ต้องรวย แล้วรวยแล้วเดี๋ยวมันก็สวยเองค่ะ นะคะความรวยเสกความสวยได้ค่ะ นะคนที่ดูขี้ลงขี้เหร่ไม่ค่อยแบบลองมีเงินขึ้นมาสิ ศัลยกรรมอะทุกสิ่งทุกอย่าง นะ ทำได้หมดแหละเปลี่ยนได้หมดที่ฉันพูดไปวันนั้นไง มีตังค์อะคุณจะเปลี่ยนจมูกก็ได้ เปลี่ยนจมูกก็ได้เปลี่ยนสีผิวยังได้เลย เปลี่ยนปากเปลี่ยนคางได้หมดเปลี่ยนคิ้ว วะได้ทุกอย่างแหละมีตังค์อะ มีตังค์อะเปลี่ยนได้หมด นะคะ นะคะ เชื่อคุณแม่ เชื่อคุณแม่นะคะ มันเป็นฟิลเตอร์จ้า มันเป็นฟิลเตอร์ คุณแพรรี่ไม่ทำพิธีกรแล้วเหรือไม่ได้ทำนานแล้วนะคะอาชีพทุกวันนี้คือเป็นแม่ค้าค่ะ งานบรรยายยังไม่ค่อยรับเลยทุกคนมีงานบรรยายเข้ามาทุกวัน งานบรรยายงานราชการน่ะบางทีขี้เกียจตอบเลยไม่ตอบหรอกเพราะสุดท้ายแล้วเขาก็จะบอกว่าเขาไม่มีงบ ไม่มีงบแล้วจะให้เราไปยังไงดิฉันไม่ใช่อาจารย์เบียร์ดิฉันไม่ไปหรอกดิฉันเป็นแม่ค้า ดิฉันเป็นแม่ค้าดิฉันอยู่บ้านดิฉันมีอาชีพดิฉันต้องทำงานไง สมมติว่าถ้าดิฉันอยู่บ้านน่ะ อย่างถ้าสมมติแบบอย่างดิฉันอยู่บ้านเนี่ย ดิฉันหาสมมติว่าดิฉันหาเงินได้วันหนึ่ง100,000อย่างเงี้ย แล้วคุณจะเชิญดิฉันไปบรรยายอย่างเงี้ยคุณบอกว่าคุณให้เรทราชการอย่างเงี้ย ดิฉันจะไปเหรอดิฉันก็ไม่ไป ไม่ไปหรอก เพราะว่าถ้าสมมติว่าอยากฟังอยากได้แง่คิดจากที่ฉันพูดก็วินวินนี่มาฟังในไลฟ์เนี่ย อันเนี้ยแบบทุกคนไม่ต้องเสียตังค์ ถามแล้วก็ได้ตรงได้ประโยชน์กว่าด้วย ไม่ต้องขับรถไปบรรยายให้เหนื่อยหรอก มาฟังเวลาดิฉันไลฟ์เนี่ยดิฉันให้แง่คิดทุกวัน แล้วดิฉันก็ได้ขายของอยู่บ้านด้วย แล้วดิฉันก็ได้ขายของอยู่บ้านด้วย ใช่ 1,200อันนี้รู้จริงใช่ชั่วโมงละ 1,200แล้วจะให้หนูไปไง เป็นคุณคุณจะไปเหรอ ถ้าเป็นพระอะไปสมัยก่อนนะเป็นพระให้เท่าไหร่ก็ไป สมัยเป็นพระจะบอกเลยว่าถวายแค่ค่าน้ำมัน ถ้ามีค่าน้ำมันหรือมีรถมารับมาส่งให้ไป ให้100ก็ไปเป็นพระเพราะว่าเราไม่ได้มีค่าใช้จ่าย เขาเอารถมารับถึงวัดเลย เขาเอารถตู้มารับถึงวัดค่ะสมัยก่อนที่สมัยเป็นพระนะครับเวลาไปบรรยายก็จะมีรถตู้มารับ ถึงวัดแล้วก็ไป แทบไม่เคยปฏิเสธงานเลยนะยกเว้นว่าถ้าติด เวลาติดกับเวลาที่เราต้องสอนพระเณรแล้วก็จะไม่ได้ไป แต่ถ้าเป็นวันที่วันพระวันอะไรที่เราไม่ติดงานสอนเนี่ยเราไปได้เราไปหมดเพราะมันฟรี รถก็มารับรถตู้ก็มารับ ไปบรรยายก็ได้ข้าวฉันอีก แต่ว่าเป็นฆราวาสแล้วเนี่ยไม่ได้แล้วเรามีค่าใช้จ่าย สตาร์ทรถก็เสียเงินแล้ว จ้างช่างมาแต่งหน้าก็เสียตังค์แล้วมีแต่ค่าใช้จ่าย แต่ถ้าคุยอย่างเงี้ยคุยในไลฟ์อยู่บ้านเงี้ยอยากถามอะไรถามเลยคุยได้หมดเลย อยากถามอยากได้แง่คิดเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนั้นเนี่ยถ้าพอให้ความเห็นได้ก็จะให้ความเห็นค่ะจอยๆไป จริงช่วงนี้ขายทุเรียนด้วยค่ะทุกคนเนี่ยตั้งแต่เดือนเนี้ยเมษาพฤษภามิถุนา3เดือนเนี้ย3เดือนเนี้ยรับจะพยายามไม่รับงานเลย3เดือนนี้ ขายของก่อน3เดือนนี้ต้องหาตังค่ะเพราะว่า บ้านกำลังสร้างอยู่ต้องหาตังสร้างบ้าน ต้องหาตังค์สร้างบ้านต้องทำบ้านให้เสร็จปีนี้ สวัสดีค่ะเป็นพระกับฆราวาส สวัสดีค่ะเป็นพระกับฆราวาสแบบไหนดีกว่ากันดีคนละอย่างค่ะไม่มีดีกว่ากัน ดีคนละอย่างดีคนละอย่าง ความเป็นพระอันหนึ่งที่ดีกว่าการเป็นฆราวาสคือการไม่มีปริโภท ปริโภทน้อยความเป็นพระนะคะความเป็นพระก็คือ การที่เราไม่มีปริโภทพระเนี่ยใช้ชีวิตเหมือนนก มีแค่ปีกอย่างเดียวไปไหนก็ได้ไม่ต้องยึดติดกับรัง นี่คือความเป็นพระจริงๆอะนะ แล้วก็ เรื่องที่ว่าเราจะต้องมาสะสม อันนู้นอันนี้เพื่อให้เราเป็นห่วงเป็นกังวลแทบไม่มีเลยตอนเป็นพระสมบัติอันเดียวที่ดิฉันมีตอนเป็นพระคือหนังสือนะ สมัยเป็นพระนะเนี่ยที่ดิฉันเนี่ยอันนี้เอามาจากตอนที่บวชนะเนี่ยสมบัติอันเดียวที่แบบรู้สึกว่าใช้ปัจจัยอ่ะซื้อเยอะที่สุดตอนเป็นพระก็คือหนังสือ ตอนสึกมาก็มีหนังสือนี่แหละตู้หนึ่ง มีหนังสือมาตู้หนึ่ง อันอื่นไม่มีเพราะว่ามันไม่มีเรื่องจะให้เราต้องไปสะสมจะไปสะสมอะไรเป็นพระ สะสมรถสะสมเงินทองเหรอมันก็ไม่ได้เดี๋ยวก็เกิด เดี๋ยวก็เป็นข่าว ก็ไม่มี ดิฉันเวลาไปบรรยายมาได้ตังมาเอาไปซื้อหนังสือหมด เนี่ยเป็นแสนๆนะเนี่ยในตู้เนี้ยเห็นแบบเนี้ยเป็นแสนนะหลายแสนนะ สองตู้นะตู้นู้นอีกตู้นู้นอีกตู้นึงเนี่ยตู้นู้นอีกตู้นึง ตู้นู้นอะ หลายแสนนะ เข้าใจไหม ก็ไม่มีแต่เป็นฆราวาสมันจะมีปริโภทเยอะ ฆราวาสมันจะมีปริโภทเยอะซึ่งมันจะต่างกันปริโภทเยอะคืออะไรก็จะมีภาระหน้าที่เยอะ พระไม่ต้องคิดเรื่องของการทำมาหากินนะพระคิดแค่เรื่องของการปฏิบัติธรรมศึกษาธรรมะ ปฏิบัติแล้วก็สั่งสอนอันนี้หน้าที่พระโดยตรงพระไม่ได้มีหน้าที่อื่นบทบาทอื่นทั่วไปไม่ใช่หน้าที่พระหน้าที่พระหลักๆมีแค่นี้ศึกษาปฏิบัติและเทศนาสั่งสอนให้เกิดประโยชน์ให้คนได้รับประโยชน์ จากการศึกษาของเราจากการปฏิบัติของเรา ใช่ไหมคะแค่นั้นแต่ฆราวาสไม่ใช่ละฆราวาสเรียกว่าผู้ครองเรือนมีปริโภทเยอะ ต้องทำมาหากินต้องทำมาหากินแต่พระไม่ต้องทำมาหากินถ้าพระรูปไหนที่ทำมาหากินเช่นปลุกเสกแล้วก็หาเงินหาทองเป็นล่ำเป็นสันอันนี้ไม่เรียกว่าพระเรียกว่าฆราวาสในร่างพระ พระหลายคนเป็นฆราวาสนะก็คือพยายามจะทำมาหากินแข่งกับชาวบ้าน พยายามทำมาหากินแข่งกับชาวบ้าน สร้างเหรียญสร้างกำไลสร้างข้อมือสร้างวัตถุมงคลอันนี้เรียกว่าฆราวาสในร่างพระนะ ทำมาหากินเพราะพระจริงๆต้องไม่ทำมาหากิน ต้องไม่ทำมาหากิน แต่เราเป็นฆราวาสเราต้องทำมาหากินอันนี้คือเป็นปริโภทแต่ถ้าเราเข้าใจบทบาทหน้าที่ของเราไม่ว่าเราจะเป็นพระหรือเป็นฆราวาสเราจะ ไม่ค่อยมีความทุกข์นะคะทุกคน เข้าใจไหม เราจะไม่ค่อยมีความทุกข์ไม่ค่อยมีความทุกข์หมายความว่าไงเราก็จะใช้ชีวิตไปตามสถานะตามบทบาทของเราอย่างที่ มัน อะไรอะอย่างที่มันเหมาะสมอะ ใช่ไหม เหมือนเป็นฆราวาสเราก็รู้ว่าเราต้องทำมาหากินมันเป็นหน้าที่เราเราก็ทำตามหน้าที่เราแล้วเราก็มีความสุขกับมัน enjoy กับมันมันก็ไม่ใช่ความทุกข์ฉะนั้นไม่ว่าเป็นพระหรือเป็นฆราวาสมันมีความทุกข์ความสุขคนละอย่างกัน มีข้อดีข้อเสียคนละอย่างกัน เปรียบเทียบกันไม่ได้คนชอบถามดิฉันเยอะเป็นพระหรือเป็นฆราวาสดีกว่ากันดิฉันรู้สึกว่าดีคนละอย่างกัน แต่ถ้าสำหรับดิฉันคือดิฉัน happy กับ ไม่ว่าจะกับความเป็นพระหรือกับความเป็นฆราวาสดิฉัน happy พอกันดิฉันมีความสุข ดิฉันมีความสุขตอนเป็นพระก็มีความสุข ตอนเป็นพระก็มีความสุข แต่ตอนนี้ยิ่งมีความสุขเป็นฆราวาสก็มีความสุข ยิ่งเราทำมาหากินแล้วเรารู้สึกว่าเราอยู่ในจุดที่เราเลี้ยงปากเลี้ยงท้องตัวเองได้ เราเลี้ยงปากเลี้ยงท้องตัวเองได้ เป็นพระสงบสุขดีนะคะก็ใช่ค่ะถ้ามันอยู่ ในที่ที่มันสงบสุขกันนะแต่พระที่ไม่สงบสุขก็มีเยอะแยะ พระที่ไม่สงบสุขก็มีเยอะแยะล่าสุดหลวงตาคนหนึ่งอะ ที่ไปทำร้ายคนขับรถนั่นน่ะ อันนั้นก็ไม่น่าจะสงบสุขนะพระธรรมก็ไม่น่าจะช่วยอะไรได้อันนั้น เป็นฆราวาสก็สงบสุขได้ เป็นฆราวาส สามารถมีชีวิตที่สงบสุขได้นะถ้าเรามีสติเท่าทันนะก็สงบสุขได้ สงบสุขได้ แต่เราต้องจัดการชีวิตให้เป็นแค่นั้นเอง เป็นฆราวาสจะยากกว่าการเป็นพระนิดนึงตรงไหนรู้ไหมตรงไหนก็คือเราอยู่ในโลกที่ความยั่วยวนจากกิเลสตัณหามันเยอะกว่าพระ พระบวชอยู่แต่ในวัดใช่ไหม อยู่แต่ในวัดมันมีพระวินัยกำกับพระวินัยกำกับเนี่ยมันก็ทำให้พระไม่สามารถทำอะไรหลายๆอย่างแบบที่เราทำได้ มันก็คือมีพระวินัยดึงไว้รั้งไว้ ใช่ไหมแต่ว่าพอเป็นฆราวาสเนี่ยมันไม่มีวินัยแล้ว มันเป็นอิสระความเป็นอิสระมีทั้งคุณและโทษ มีทั้งคุณและโทษยังไงคือถ้าเราอิสระจนเกินขอบเขต เราก็จะพาตัวเราไปสู่ความเดือดเนื้อร้อนใจความทุกข์ความเดือดเนื้อร้อนใจใช้ชีวิตแบบไม่มีขอบไม่มีเขตไม่มีกฎไม่มีเกณฑ์เราก็จะไปหลงระเริงกับอะไรที่มันเป็นทางของความเสื่อม ไปเอาตัวเองไปอยู่ในสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านเรียกว่าสุขัลลิกานุโยค ก็คือหมกมุ่นในเรื่องของกาม หมกมุ่นในเรื่องของกามกามเนี่ยไม่ได้หมายถึงการเสพสังวาสนะ การมีเพศสัมพันธ์ไม่ใช่นะคำว่ากามเป็นคำกว้างๆกามคุณห้า ทุกอย่างเลยรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ถ้าเราไม่มีสติเราเอาตัวเองเข้าไปอยู่กับกามคุณห้า แบบที่ไม่มีสติกำกับอะชิบหายแน่นอน ชิบหายแน่นอนค่ะ ชิบหายแน่นอน ชิบหายแน่นอน แต่ถ้าเรามีสติเรามีสติเรารู้ปริมาณเรารู้ปริมาณเรามีขอบเขตเรามีความยับยั้งชั่งใจการเป็นฆราวาสมันไม่ใช่สิ่งเลวร้ายนะคะ หลายคนก็เป็นฆราวาสชั้นเลิศได้หลายคนก็เป็นฆราวาสที่ดีได้ เพราะเขามีสติ เขามีคุณธรรมเขามีศีลธรรมเขามีขอบเขต เขาจะรู้ว่าอันนี้ไม่ควรทำเพราะว่ามันผิดศีลธรรมอันนี้ไม่ควรทำเพราะว่ามัน เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ ฉะนั้นคุณก็ต้องมีขอบเขตของการใช้ชีวิต แล้วก็ต้องมีความยับยั้งชั่งใจซึ่งดิฉันรู้สึกว่าในโลกยุคปัจจุบันนะไอ้สิ่งที่เรียกว่า ความยับยั้งชั่งใจมันไม่ค่อยมีกัน เห็นไหมล่าสุดรายการโหนกระแสล่าสุดวันนี้ก็เนี่ยเรื่องเดิมๆเลยเรื่องโลกสองใบเรื่องอะไรอ่ะก็ความยับยั้งชั่งใจไม่มีไง นี่แหละเขาเรียกว่ากามสุขัลลิกานุโยค ไปหลงติดกับกามไง ไปหลงติดกับกาม ก็ไปประทุษร้ายคนอื่นไปประทุษร้ายคนอื่นไปโกหกคนอื่น ไปโกหกคนอื่นไปหลอกลวงคนอื่น สุดท้ายเดี๋ยวตัวเองก็จะเดือดร้อนนี่ไง สุดท้ายเดี๋ยวตัวเองก็จะต้องเดือดร้อน จากการที่ไม่มีความยับยั้งชั่งใจนี่แหละแต่ถ้าใครมีความยับยั้งชั่งใจไม่เดือดร้อน ไม่เดือดร้อน มันไม่ใช่เรื่องผิดนะ เหมือนเสพกามอย่างเงี้ย ถ้าเราเสพกับคู่ครองของเราถ้าเราเสพกับคู่ครองของเราเราเป็นคนรักเดียวใจเดียวรักผัวรักเมียรักลูกรักครอบครัวไม่มีปัญหาเลยกามไม่ทำให้เราเป็นทุกข์เลย เพราะเราเข้าใจมันไม่ใช่ว่าคำว่ากามปุ๊บต้องทุกข์ปั๊บมันไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะกามมันจะทำให้เราเป็นทุกข์ก็ต่อเมื่อเราไม่รู้จักลิมิตแล้วก็ขอบเขตของมัน มีคู่อยู่แล้วก็ไม่พอใจในคู่ อยากจะเสพอีก อยากจะเสพอีก แล้วก็เสพกับคนอื่นที่ไม่ใช่คู่ไม่ใช่ครองของตัวเอง อันนี้ปัญหาเกิดแล้วทุกข์